เปิดวาร์ปความอร่อยส่งตรงจากภาคเหนือ ร้านสเต็กสุดฟิน กินเต็กกันเนื้อเกรดพรีเมียม อร่อยคุ้มค่า พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ สาขารัชดาซอย สี่ ต้องบอกเลยว่านอกจากจะคัดเกรดเนื้อพรีเมียม แถมยังเอาใจคนที่ชอบทานสเต็ก นอกจากรสชาติที่ส่งตรงจากต้นตำรับ ที่ร้านยังมีอาหารอีสานรสเด็ด น้ำปลาร้านัวๆ คัดสรรวัตถุดิบอย่างดี พร้อมอาหารตามสั่งทุกอย่างการันตีความอร่อย งานนี้ห้ามพลาดเปิดแล้ว ร้านกินเต็กกันสาขารัชดาซอย สี่ สำรองที่นั่งเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า แปด หก หนึ่ง สี่ สอง ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อ่านัดนะครับ อยู่กันที่ร้านกินเต็กกันรัชดาซอยสี่ครับ เอาจริงๆนะฮะเอ่อจุดเริ่มต้นของการที่เรามาเปิดร้านกินเต็กกันนี่เนาะจริง ๆ แล้วก็คือนั่งคุยกับพี่ๆที่เป็นหุ้นส่วนด้วยกันนะนะครับ มีพี่มวยพี่โป่งแล้วก็พี่หนุ่มอะไรเนี่ยก็คือเรานั่งคุยกันเล่นๆ ซึ่งร้านมันอยู่หน้าร้านเฟกนึกออกใช่ไหมฮะพอดีพออยู่ที่ร้านพอเดินออกมาจากเฟกปุ๊บเอ๊ะร้านนี้มัน มันดูแล้วมันน่าจะทำอะไรได้มากกว่าที่ที่เห็นเห็นเห็นมันปิดอยู่อะไรอยู่อะเนาะเราก็เลยบอกว่าเอ้ยลองโทรคุยกับเขาดูซิว่าโอเคไหมอะไรไหมอะไรเนี้ยก็เลยโทรเสร็จปุ๊บที่ได้ พอที่ได้เสร็จถามว่าจะทำอะไรต่อตอนนี้ก็นึกไม่ออกเหมือนกัน ว่าจะทำอะไรต่อก็เลยมานั่งคิดว่าเออมันน่าจะเป็นสเต็กเนาะเพราะว่าย่านเนี้ยในแถวเนี้ยสเต็กมันยังไม่มีเออแล้วก็อีกอย่างหนึงคืออาหารตามสั่งพวกยำพวกอะไรพวกนี้ด้วย แล้วก็ซึ่งเราก็มีน้องๆพนักงานนะครับ ก็เยอะอยู่ เวลาจะหาทานนู่นทานนี่มันก็หายาก ก็เลยจุดจบกันเลยไปนั่งคุยกันกับพี่ๆหุ้นส่วนเสร็จบอกว่าจุดจบอยู่ที่ว่าอ่ะเราจะเปิดแนวนี้ ซึ่งเราก็เฟ้นหาร้านที่เป็นเอ่อแฟรนไชส์ว่าเราจะเอาร้านไหนดีที่มันดูแล้วราคาเหมาะสมกับน้องๆ ราคาเหมาะสมกับพนักงานออฟฟิศดูแล้วราคาที่มันไม่โดดมากอะไรมากก็ พอคุยกันเสร็จก็ก็ search ไปเจอร้านกินเต็กกัน ซึ่งเป็นแฟรนไชส์เราก็เลยโทรไปคุย โทรไปคุยกับเขาเออราคาได้อะไรได้ ก็เลยสรุปจบอยู่ที่ร้าน ก็เพราะว่าราคามันก็มันไม่โดดสำหรับคนทำงาน ไม่โดดสำหรับพนักงานอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณอ่าถ้าเกิดว่าเป็นของสเต็กทางแฟรนไชส์เป็นคนจัดการในเรื่องของไอ้นี่ออกมาเลย เพราะว่าเขาก็น่าจะมีเยอะอยู่กินเต็กกันเนี่ยเขามีหลาย ๆ สาขาในกรุงเทพอยู่แต่ว่าในบริเวณเขตของที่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 พี่อยู่เนี่ยมันยังไม่มีครับ
แล้วอย่างพวกเมนูส้มตำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ส้มตำนี้เราเป็นแม่ครัวของเราเอง ซึ่งส้มตำแล้วก็อ่านตามสั่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือแม่ครัวที่เราที่ที่เราเฟ้นหามาครับ ซึ่งก็เป็นแม่ครัวที่อยู่ ทำอยู่แถวๆสุขุมวิททำอยู่ในเมืองทำอยู่อะไรพวกนั้นแล้วก็ก็เลยทาบทามมาว่าให้ลองมาให้ลองมา test ดูอะไรดูพอเรา test ไปแล้วเฮ้ยมันใช่อ่ะมันเป็นเมนูที่เราต้องการอาหารที่เราชิมมันเป็นรสชาติที่เราเราเราอยากได้อะไรเนี้ยพอเราอยากได้นี่ก็เลยตกลง confirm ก็เลยให้เกือบทุกตัวครับตอนนี้นะใหม่ๆเนาะ
ค่ะ
ก็คือช่วงใหม่ๆก็ค่อนข้างที่ช่วยๆกันทั้งทั้งทั้งพี่เองทั้งหุ้นส่วนแล้วก็มานั่งคิดว่าเออเราต้องไปซื้อที่นู่นที่นี่เราว่าถูกแต่เราก็อยากให้ในสิ่งที่ดีกับเด็กๆเพราะอย่าลืมว่าคนที่มากินเนี่ยก็คือลูกน้องเราเพราะก็ตัวเราก็กินอยู่ที่นี่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลับกันว่า เออเราก็เขาเราอยากให้เขาได้กินของอร่อยอ่ะทุกอย่างก็คือต้องมันต้องมันมันต้องเป็นอร่อยแล้วแล้วก็ถูก ถูกและดีอ่ะจริงๆที่เริ่มต้นเนี่ยไม่ได้ research อะไรเลยก็คือพอได้ปุ๊บก็พอได้ว่าเราจะขายอะไรปุ๊บเนี่ยแต่ถามว่าจุดที่มองไว้คือก็คือน้องๆพนักงานนี่แหละก็เรามองว่าอ่ะ มีห้องแอร์ให้กินมีนู่นนี่นั่นก็ไม่เข้ามามันก็ไม่ร้อนนู่นนี่คือน้องๆบางทีแต่งตัวมาทั้งน้อง entertain นายแบบน้องพนักงานนี่เขาแต่งตัวมาเรียบร้อยแล้วไงบางทีก็อยากให้แบบว่าไม่ต้องมากินเหงื่อแตกเหงื่อแตกนี่มานั่งกินในห้องแอร์เย็นๆกินเสร็จก็เดินเข้าทำงานได้เลย อะไรประมาณนี้จริงๆนะถ้านอกจากสเต็กที่อยากแนะนำเลยคือส้มตำ
จากสเต็กเลยนะ ค่ะ
ส้มตำนี่เป็นอะไรที่นัวจริงนะก็คือแบบขนาดเป็นคนที่ว่าเราก็กินส้มตำมาเยอะกินอะไรมาเยอะนะมาเจอจะเรียกว่าแม่ครัวหรือพ่อครัวดีก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะแม่ครัว and พ่อครัวแล้วกันเนาะแล้วก็ คือเขาตำได้แบบเนาะมันเป็นรสชาติที่มันไม่ใช่เป็นรสชาติที่เขาเรียกเป็นรสชาติที่แบบว่าถามพี่พี่ว่าเป็นรสชาติที่มันเป็นของอีสานแท้ๆเป็นรสชาติที่มันเป็นแบบเออที่เราหากิน ยากอะรสชาติแบบเนี้ยมันเป็นแบบมันนัวๆเป็นแนวเป็นแนวอีสานเลยอะแนวอีสานจริงๆอะแล้วพี่เป็นคนใต้เนี่ยก็จะชอบกินปลาร้าพอกินเข้าไปปุ๊บกลิ่นปลาร้ามันก็ไม่ฉุนอะไรโอ้มันมันกลมกล่อมแล้วมันอร่อย ก็ใช้คำว่าคือทั้งแซ่บทั้งหรอยเลยแหละจริงๆแล้วคนจีนถามว่ามาทานไหมก็มีทานเพราะแต่ว่าส่วนมากจะเป็นทานพวกผัดไทยทานอาหารตามสั่งอะไรเงี้ยนะอย่างส้มตำตำเนี้ยจะถูกปากถูกคอน้องๆพนักงานมากกว่าเพราะส่วนมากก็น้องๆพนักงานของพี่ที่มานี้ก็เป็นเป็นเราก็คนอีสานคนนู้นคนนี้คนใต้เนี่ยก็จะถูกปากถูกคอกับน้องๆเสียมากกว่าครับ
เวลาไหนยังไงบ้าง
คือจริงๆอ่ะร้านตอนนี้กินเต็กกันอ่ะถ้าตอนเนี้ยพี่ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการก็คือตอนนี้ก็แค่เขาเรียกว่า run ไปก่อนเนาะก็คือเป็นการ run run through ไปเรื่อยทดลองอ่าให้แม่ครัวเข้าไปเรียบร้อยจริงๆเปิดจริงๆอ่ะจะเปิดวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ แต่เวลาก็อยู่ที่ประมาณ สิบโมงเช้าแล้วก็จะ run ไปยันจะตีห้า ประมาณนี้ครับใช่ครับเพราะที่ตอนตอนกลางวันนะคนแถวนี้จะเยอะมากเลยนะเยอะแล้วก็อาหารเขาก็มีอะไรก็มีมัน
ก็เดี๋ยว
ซอยเนี้ยคนจะเยอะซอยสี่เนี้ยไม่ใช่คนจะเยอะมากกลางวันก็เลยว่ารับรองกลางวันไปด้วยเลยเพราะตรงโซนเนี้ยยังไม่มีสเต็ก แน่นอนคือราคานี้พี่บอกได้เลยว่าราคาที่จับต้องได้จริงๆเพราะราคามันไม่ได้แพงจริงๆเพราะว่าเราเริ่มต้นแม้กระทั่งสเต็กเราเริ่มต้นที่สี่สิบเก้าบาท คือมีเงินห้าสิบบาทก็สามารถกินสเต็กได้ น้องๆพนักงานเสิร์ฟก็มีเงินแล้วก็กินสเต็กได้ น้องๆคนใครมาก็สามารถกินสเต็กได้ในราคาที่ สี่สิบเก้า บาท ราคามันก็จะไปของมันตามเลเวลของมันไปเรื่อยๆ แต่เราเริ่มต้นให้อยู่ อยู่ที่ สี่สิบเก้า บาท ก็ยังไงก็เรียนเชิญนะครับ ก็ลองมาชิมดู ร้านกินเต็กกันนะครับ ณ รัชดา รัชดาซอยสี่ ซึ่งอยู่หน้าเฟกเลย เที่ยวเฟกเสร็จก็เข้ามากินได้หรือไม่ก็ก่อนเข้าเฟกก็มาลองท้องก่อน ลองมาลองท้องเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปเที่ยวนะครับ ยังไงก็ฝากด้วย ยี่สิบสี่ นี้เราเปิดอย่างเป็นทางการแน่นอน แต่ตอนนี้ก็เปิดรันแล้วก็เปิดขายไปเรื่อยๆก่อน ยังไงก็ฝากร้านน้องใหม่อีกหนึ่งร้านนะครับ ในร้านย่านของรัชดาซอยสี่นะฮะ ร้านกินเต็กกัน ซึ่งเราก็ขายตั้งแต่อาหารตามสั่ง สเต็ก ส้มตำ ยำ คิดว่าครบทุกรูปแบบ มาร้านนี้ครบจบในที่เดียว ร้านกินเต็กกันรัชดาซอยสี่ครับ ฝากร้านน้องใหม่ด้วยจ้า